สวัสดีครับ พ่อกับช่องพรทิพย์เกษตรฟาร์มอีกพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคน ของพรทิพย์เกษตรฟาร์ม มันนี่ก็คือเก่าแล้วครับพี่น้ำโดยหนุ่มเสียงคนโกสุริโยบันทา ตุกไปนาเงินสิใส่บ่มีพี่น้องเอ้ยคือเก่านั่นละ เพิ่นว่าคบคนผ่านผ่านไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตผ่านไปหาผลพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งบัณฑิต มาสัมภาษณ์ เบิ่งกับผู้ใช้น้ำ คลองชลประทานคลองโครงการบรรลาดเจริญเฮา ซึ่งเพิ่นกำลัง เดินหาเก็บหอยให้ได้ล่ะเพิ่น อยู่
แล้ว
โอ้ย โอ้ท่านผู้ใช้แนะนำคลองบรรลาดเฮาเป็นจังได
แล้ว
เจ้าคือเก่า เป็นจังได๋มีความรู้สึกว่าจังได๋นะนี่
โอ้ยดีหลายดีหลาย
ดีหลายบ่
ดีหลายดีหลาย
เฮ็ดอีหยังก็เดี๋ยวนี้
โอ้ยเอาน้ำครับเอาน้ำ
แซวน้ำแซวน้ำใส่ถุงนี่บ่
เอาน้ำแล้วเอาน้ำใส่หน้าแล้วเนาะ
น้ำใส่หน้าติ
โอ้
เปิดมาจากมือแล้วเดี๋ยวนี้
ของก็เปิดของก็เปิด
ฮะ
ของก็เปิด
พ่อก็เปิด
เออ
เปิดว่าบ่บ่บ่ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งน้ำเพิ่นไหลดีขนาดโอ้น้ำเต็ม
สุดยอดสุดยอด
คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นเปิดมา มื้อนี้เปิดมาจากมองนี่เปิดจักมองนี่ เพิ่นเอาเป็นโซนเหมือนจังได
โค่นโค่นโค่น
หมอมันตกรอบของเจ้าของวันเถอะ
แมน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 
โอ้
เรื่อง
รายงานตัวเจ้าของมึงเด้อซื้อหยังนี่
ผมซื้อเหี่ยวครับ
เออ
เออ
บ้าน
บ้าน ราชเจริญ
บ้านลาดเจริญโอ้โคตรบ้านโครงการนี่ตัวนี้เนาะ
เออ แมนแมนแมน้
โอ
แล้ว
เปิดเปิดเปิด
แล้วแล้ว
อ่าครับผู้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 ใส่น้ำอีกคนหนึ่งครับเฮียตีจัดให้
กินน้ำตัวบ่เอาเลย เออ
โอ้ โอ้พุ่นดีแล้วครับ แชมป์ปลูกสองหมื่นต้นเฮาครับเอาเอาสนามเอาน้ำแบบนี้เลยเดี๋ยวนี้พอดีได้เนาะ
แล้ว
เจ้าอีกคือเก่า
แล้วแล้ว
เปิดอยู่บ่ดิเปิดระบ่
เปิดแล้วเนาะ
โอ
ปิดแล้วปิด้แล้วปิดแล้วยาปิดแล้วพ่อแล้ว
ปิดพ่อแล้ว
ให้เพิ่นเอาซะ
แน่คือว่าจังสั้น
ห้วยพ่อแล้วกินตาย
โอ้ นี่ครับพี่น้อง ผู้เพิ่นใส่น้ำโดยตรงของ มื้อนี้ตกรอบของเพิ่น พรทิพย์เกษตรฟาร์มผ่านมาพอดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเห็นเพิ่นกำลังใส่น้ำอยู่ดีครับพี่น้องคลองชลประทานบรรลาดเจริญเฮา ดีแจ๋ว คุณนะคุณเจ้าขุดดินเฮ็ดหยังล่ะ
เอาไปอัดหูน้ำ
โอ้มาอัดหูน้ำให้มันไหลแห้งกว่าเก่าบ่คือมันไหลแห้งโพด ปุ่นนะพี่น้องเอ้ยน้ำท่าก็เต็มให้เต็มหน้าแล้วบ่ต้องบ่ต้องท่าเดือนห้าเดือนหกก็ได้ปานนี้
อ่า
เออพระลานทางเฮา โครงการบ้านราษฎร์เจริญโครงการดีๆ เด้อพี่น้อง วานจะบอกเขานี่
บ่บ่บ่
เป็นจังใด
น้ำสิบ่พอ
เอาก็ถือว่าน้ำบ่พอน้ำคือไหลแห้งอยู่ อ๋อยานมันบ่ตกรอบเจ้าของง่ายบ่
แม่น
อ๋อ
สร้างฮอดคิวอยู่ของเขาสิบ่แห้ง
ปีแรกกันสิบ่ทดลองปลูกเบิ่งได้บ่ครับ
บ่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 
เพราะหยัง
มันลาแล้วมันลาแล้ว
มันล่ะโอ้ยานบ่ทันฤดูกาล
แม่น
อืม
มันลาแล้วมันลาแล้วน้ำสิเกี่ยวกับพอดีหน้าฝนหน้าปีมาน่ะ
โอ้
มันลาแล้ว
บัดนี้อัน เสร็จสักแต่ว่าใส่พวกพริกนี่พอดีบ่
แม่น
ได้ซ้ำนั่นบ่
แม่น
โอ้มื้อนี้เพิ่นเปิดจักชั่วโมงคิดว่านี่
ว้ายคำปรับจริงแม่ง
สี่โมงแลงหรือว่า ห้าโมงแลงหกโมงแลงพุ่นบ่
มาแล้ว
โอ้เพิ่นเปิดดอนมื้อละแปดชั่วโมงบ่ตามโครงการที่เว้าตกลงกันไว้นั่นบ่
แม่นแม่น
โอ้แจ๋วเนาะ
เดี๋ยว
บ่มีแผลอีก
บ่
นั่น โอ้
มึงแผล
บ่มีแผลพี่น้องบ่มีแผลพรทิพย์เกษตรฟาร์มของเพิ่นวางเพิ่นก็ผ่านมาทั้งมื้อนี้พรทิพย์เกษตรฟาร์มเองสวนเอ่อหน้าพรทิพย์บ่ได้มื้อนี้
แม่
เพิ่นตกลงมาเพิ่นให้เป็นโซนๆไป
แม่น
เอ่อมื้อนี้ตกโซนของพ่อเหี่ยวเพิ่น นะครับ ผู้เพิ่นใส่น้ำ โดยตรงผู้ใด ผู้เพิ่นได้รับผลประโยชน์ทันทีเห็นเลย คนแรก ของช่องพรทิพย์เกษตรฟาร์มผ่านมา
แม่นแล้ว
แมนโอ้ผุนแม่บ้านเพิ่นก็ปลูกบักพริกกำลังอยู่สวนบักพริกเพิ่นเอาโหนบ่ทั้งพุ่น
แม่นแล้ว
เอาโหนเถอะว่าเอาน้ำ <laughs> ออกพริกเพิ่นกำลังงามพี่น้องกำลัง ใส่บ่แบบทดลองน้ำเลยเฮ็ดจังใดใส่น้ำสวนบักพริกนี่ โอ้เสื้อเสื้อหอดกับพุ่นเนาะ โอ้คักคัก ไหลแห้งอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เครื่องครึ่งครึ่งอันนี้อันนี้เพิ่นคือบ่เปิดมาเต็มคลองท่อเนาะนี่ สาเหตุเป็นจังใดเนาะ
เปิดที่ละคางเปิดที่ละคาง
แต่ว่าบ่ได้เต็มคุ้งบ่ได้เต็มคลองนี่ว่าซั่นเถอะ
แม่น
บ่ได้ลอยน้ำเด้ซั่นทั่วเข้า
บ่แล้วแต่ว่านั่งได้อยู่
นั่ง <laughs> นั่งวิดเอาบ่
ร้อยร้อยบ่ได้นั่งได้อยู่
โอ้อาฝากถึงพี่ถึงน้องเฮาจักบาทเบิ่ง
แจ๋ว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 
เจ้าอย่างเดียว
แจ๋ว
บ่มีแผลอีกนำ
บ่มีแผลบ่มีแผล
โอเคครับเพิ่นบ่มีแผลคือเก่าครับพ่อใหญ่เหี่ยวเฮาบ่มีแผลคือเก่าแก้วคือเก่า
บ่มีบ่มี
เอาพรทิพย์เกษตรฟาร์มกับแก้วน้ำเพิ่นคือกันพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้
โอเคโอเค
สำหรับคลิปนี้พอกันดีคลิปหน้า กับพรทิพย์เกษตรฟาร์มพี่น้อง
โอเคเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามก็อย่าลืมคือเก่าล่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำไปเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
มาแจ๋ว